สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้นางน้อยบ้านสวนสิมาแกงผักอีหลอกให้เบิ่งเด้อค่ะ ที่มื้อวานนางน้อยไปเก็บมาจ้า แล้วก็ยามมื้อคืนก็ได้มาทำการต้มไว้แล้วค่ะ แล้วมื้อนี้สิมาแกงให้เบิ่งเนาะจ้า มื้อนี้แกงแต่ผักอีหลอกใส่ผักหวานค่ะเพื่อนๆ บ่มีเห็ดบ่มีหยังดอกค่ะ ผักหวานของเฮา แล้วก็มีใบชะอมนำเนาะค่ะ ใบผักอีตู่ก็อยู่ด้านล่างนี่ค่ะ จั่งถิ่มใส่ทีหลังจ้า อีหลอกแกงง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเฮาได้ต้มสุกไว้แล้วเนาะค่ะ ก็ต้มน้ำยานางไว้แล้วค่ะ นี่จ้า น้ำยานางของเฮาเนาะค่ะ พริกก็ตำไว้แล้วจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวรอน้ำยานางเดือดจักหน่อยเนาะค่ะ เฮาจั่งใส่ผักอีหลอก มื้อนี้ง่ายๆค่ะ แกงแต่ผักอีหลอกใส่น้ำยานาง ซดกินก็แซ่บแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำยานางเดือดแล้วจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเฮาใส่ผักอีหลอกลงไปเลยเนาะจ้า ผักอีหลอกของเฮาที่เฮาทำการต้มไว้แล้วจ้า พร้อมแกงเนาะค่ะ ไปเก็บมาเฮาก็มาแกงให้เบิ่งนำจ้า ใส่ผักอีหลอกแล้วก็ใส่พริกนำเลย ปรุงไปนำพร้อมเด้อค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นรสดีเนาะจ้ะ นางน้อยใส่รสดีนำจ้ะ อันนี้ก็เป็นผงนัวเฮานี่ล่ะค่ะ ต่อไปก็เป็นน้ำปลาร้าเนาะจ้า น้ำปลาร้าของเฮาจ้ะ เทไปเลย เดี๋ยวรอฟด เฮาก็ถิ่มผักลงเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่เฮาสิบ่ต้มโดนเนาะค่ะ เพราะว่าอีหลอกของเฮาได้สุกแล้วจ้ะ ต้มโดนหลายมันก็สิเปื่อยค่ะ อยากให้อีหลอกเป็นเส้นๆจั่งซี้ก็รอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่ผักได้เลยจ้ะ แล้วก็คนไปคนมานิดหน่อยแล้วก็พร้อมกินได้เลยจ้า น้ำเดือดแล้วจ้า ใส่หน่วยบักเขืออ่อนใส่นำ จุ่มลงไปให้มะเขือสุกนิดนึงนะจ๊ะ นี่ค่ะ ตัวอีหลอกของเฮาเนาะค่ะ เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ กินส่ำนี้ก็แซ่บแล้วค่ะเพื่อนๆ พอได้ซดน้ำยานางให้มันเป็นยาเนาะค่ะ เป็นยาอีหลอกกับเนื้อหวานๆค่ะ นางน้อยบ่ใส่น้ำปลาเด้อค่ะ เพราะว่าตอนช่วงที่เราต้มอีลอก เราใส่เกลือไปแล้วจ้า ช่วงต้มอีลอกเนาะค่ะ ก็สิมีรสนัวๆ เค็มๆ นิดๆ จ้ะ เดือดได้พอประมาณแล้วค่ะเพื่อนๆ ทิ้งผักหวาน ผักหวานแล้วก็ชะอมลงไปเลยจ้ะ ชะอมนางน้อยก็บ่ได้เด็ดดอกเด้อค่ะ ปล่อยให้เป็นก้างแบบนี้เลยจ้ะ เวลาเรากินเราก็รูดกินเลยง่ายๆ นี่จ้ะ ใส่ผักหวานแล้ว สิซิมความนัวจักหน่อยค่ะ ว่ารสชาติเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ หอมกลิ่นชะอมเตะดังมาห่วยๆ แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอซิมความแซ่บก่อนเด้อจ้าเพื่อนๆ จ้า อื้อหือ รสชาติแซ่บดีมากๆ เลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟ แล้วแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ แกงผักอีลอกของนางน้อยบ้านสวนเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ผักอีลอกเป็นตอนเป็นตอนเนาะค่ะ คันเฮาต้มโดนกว่านี้ก็สิย้านเปื่อยนะจ้า ก็คืออีลอกสุกมาแล้วก็ทำการแกงแป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บนะจ้า มามามา มากินกับนางน้อยบ้านสวนเด้อค่ะ จ้าเพื่อนๆ แกงผักอีลอกของนางน้อยบ้านสวนก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้า มากินนำกันบัดทีนี้ สดโกโก้กินผู้เดียวละค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเพื่อนๆ ที่ติดตามนางน้อยบ้านสวน ฝากกดไลค์ ฝากกดซับสไครบ์ให้นางน้อยบ้านสวนแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะจ้า บ๊ายบายค่ะ